น้ำหนักโดยรวมแบบนี้ได้ นะครับ
ถ้าสมมติเราใช้ปากกาแล้วก็กดไปตรงคำว่า blend แล้วเรา blend ได้ไหมครับ
แบบนี้
อาจารย์
โดยใช้นิ้วเนี่ยนิ้วเดียวนะครับใครถนัดนิ้วชี้ก็ใช้นิ้วชี้นะครับแบบนี้กดลงไปแบบนี้เราใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางเนี่ย
นี่
หนีบกระดาษไว้แบบนี้
โอ้ต้องมีการใช้นิ้วด้วย โอ้ปกติไม่ได้
แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะ ต่อไป ทีนี้ อันสุดท้ายเนี่ย เส้นที่เป็นตำแหน่งแสงเนี่ย ตำแหน่งนี้มันก็จะบางๆแต่เส้นที่อยู่ในตำแหน่งที่เป็นเงามันจะเป็นไงครับ มันจะเข้มกว่าอันนี้เป็นการกำหนด ค่าระดับน้ำหนักแสงเงาแบบพื้นฐานเลยนะครับแบบนี้
อันนี้ไล่ระดับเหรอ
ใช่ พอเราได้ค่าน้ำหนักโดยรวมเสร็จแล้วต่อไปอันนี้จะเก็บแบบสมบูรณ์เลย
อืม
ก็เหมือนเดิมเราก็เอา step ที่3เนี่ย มาลงรวมๆแบบนี้ก่อน เดี๋ยวทีนี้มันจะมีเรื่องของเส้นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยดูนะ ใช่ใช่นั่นแหละครับ
แค่แรงเงาปกติก็
นั้นเส้นในงานวาดเส้นเนี่ยเอาแบบหลักๆเลยแบบพื้นฐานเลยมันจะมีอยู่2ประเภทด้วยกัน สมมติว่าอันนี้เราถูน้ำหนักไปก่อน ดินสอทีนี้แหละหัวใจสำคัญของมันดินสอจะต้องแหลม นะครับ เส้นที่เราจะใช้ก็มีอยู่2ประเภทด้วยกันคือเส้นแบบ30องศา แบบนี้อันนี้ครูทำแบบช้าๆข้างหลังมองเห็นไหมครับมองเห็นไหม ขยับมาใกล้ๆก็ได้ลูก อันนี้คือเส้นแบบ30องศาเราจะใช้เส้นแบบนี้ไปก่อน
ผมว่าอาจารย์ควรถอยอีกนิดนึง
แบบนี้ สังเกตไหมครับข้อมือมันจะแบบ ขึ้นลงแบบเป็นธรรมชาติแบบนี้ แล้วถ้าเป็นรูปทรงแบบทรงกลมเนี่ย แสงเงามันจะโค้งไปตามปริมาตรของรูปทรงแบบนี้ นะครับ
รับรองงานเปื้อนแน่ ต้องมีแหละเนาะ
กระดาษรองมือไง
กระดาษรองมือก็สำคัญนี่ไง มีทิชชู่อยู่ ใช้ทิชชู่ก็ได้หรือจะเป็นกระดาษที่เราแบบเตรียมไว้เฉพาะก็ได้แต่การเก็บ รายละเอียดเนี่ย ถ้าจะให้แบบสมบูรณ์แบบจริงเนี่ยดินสอจะต้องยาวหน่อยถ้าเกิดดินสอมันสั้นเนี่ยนักเรียนก็ใช้ด้ามต่อใครมีอยู่สักคนไหมเมื่อกี้เนี่ยครูเคยให้ปะห้องเนี้ย
อืม
ไอ้หลอดมึงอะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อ่ะแล้วก็
ไอ้หลอดยังอยู่อ่ะ
อันนี้คือเส้นแบบ30องศา
ไอ้หลอดเนี่ย
แล้วเราก็ใช้เส้นแบบ45
ไอ้
นี่เห็นไหมอันนี้คือเส้นประเภทที่ 2
เก็บไว้อยู่
ไอ้ ต้นแบบเหรอ นี่ตาต้าไปซื้อ ไม่ให้ตาต้า
นี่คือเส้นแบบ 45
ตาต้าไปซื้อน้ำ คาเฟ่หน้าวิไลบ่อยปะ เอาไม่สั่ง
คาเฟ่หน้าวิไล อ๋อ
ในวิไลอ่ะ
เออ ที่มันจะมีเก็บแต้มปะ
แบบนี้
อุ้ย
ใช่ไหม
โดยส่วนใหญ่แล้ว
อี
ด้านใต้ของรูปทรงเนี่ยมันจะเข้ม
ไม่ได้
เนื่องจากมันเป็นพื้นที่ที่มัน
เปเปอร์มาเช
มันแกล้งกู
ถูกแสงน้อยที่สุดนะครับ
เปเปอร์มาเช
กูกัดแม่ง
ใช่แบบนี้ป่ะ
ทะเลาะกัน
เธอเป็นแวมไพร์ อุ้ยมึงมันตก
ไม่ต้องดูหรอก ภาพผูก
ไม่ใช่ชูเปียกระวังดิ
โดยเฉพาะผมยาวเนาะ
ครั้งต่อไปในสัปดาห์หน้าเนี่ย
ไอ้เขาฉีดโปรตีน
ครั้งต่อไปในสัปดาห์หน้าฟังให้ดีนะครับ
อีถูแม่ง
เดี๋ยวจะเขียนรูปทรงที่ครูเอาแบบของจริงมาจัดวางไว้ให้
อ่า
เช่นวงกลมสามเหลี่ยมทรงกลวยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเอามาจัดวางไว้ให้
ที่เราเห็นเวลาดูในซีรีส์อ่ะ มันจะเป็นโต๊ะเวลานั่งมันเป็นโต๊ะกลมเอ้ยเป็นแบบหันรอบด้านอะ แล้วที่เขาทำเงี้ย
แล้วรู้ไหมว่าเขาวัดยังไง
ว่าสเกลเนี้ย
เขาวัดหลักการเดียวที่ครูสอนวัดแบบนี้เลย แต่นี้เราวัดแบบบนพื้นที่กระดาษใช่ไหมแต่ถ้าแบบนี้คือเราวัดแบบ
สมมติ เราอยากได้อย่างนี้เราก็ทำไม
จากกระดาษเนี่ยเราไปวัดแบบจากหุ่นจริง
ว่าแล้วไอ้ทำแน่
เอาดิ เอาดิ
มันคือหลักการเดียวกัน
ไอ้ลูกเสือเยอะปะเนี่ย
ฮะ
เนี่ยท่าเนี่ยไอ้นี่เลยวัดไอ้ยิงเสือ ใช่เลย ขยับขวา ไอ้ว่าขวดน้ำนี่
1 ชั่วโมงก่อนเลิกไอเนี่ยเลิกคาบต้องไปนี่ใช่ปะ
ไอ้ว่าขวดน้ำ
ไหมครับ
มันเอาไว้ขนาดนี้ไงสมมติเราจะวาดอันนี้เป็นพับไก่
ว่าขนาดไอ้ปลาดิขนาดไอ้ปลาว่าขนาดไอ้ปลาดิ
นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยววันนี้โดนแน่ ห้องน้ำชาย
ยังซ่อมไม่เสร็จเลย
ใช่เหรอ
เสร็จแล้วจ้า
เข้าเสร็จแล้วเข้าได้
ยังปิดอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
เข้าได้แล้วจ้า
เข้าได้ผู้ชายเข้าได้ นั่นแหละห้องน้ำชายโดน
ไม่เข้า
เขาทำอะไรใหม่วะ
อ่ะ
ทาสีใหม่
อย่างเดียวเหรอ
นิดนึง
ไม่รู้ยังไม่ได้เข้าไปดู
ก็
หนึ่งว่า
อาจจะนอกเหนือเรื่องการเรียนนิดนึง เวลาที่เรา เหลาดินสอเนี่ยอย่าไปเหลาในห้องน้ำ อันดับแรกเลยนะครับไม่ควรไปเหลาในห้องน้ำเพราะว่า คาร์บอนเนี่ยมันจะทำให้แบบเลอะเนาะสองคือ พยายามใช้ให้มันแบบสะอาดหน่อยเนาะเพราะว่า
ปั๊บปั๊บ
เขาก็
ปั๊บ
ทาสีอะไรให้เราใหม่เราก็ดูแลเรื่องความสะอาดหน่อย
รับทราบค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเอาไว้
ช่วยกันดูแลหน่อย
จะได้รู้
หลากหลาย
อ่า อันนี้คือการควบคุม
หัวมันงอแล้ว
รูปทรง
ว้าว
ทีนี้ตรงขอบเนี่ยนักเรียนสังเกตไหมว่ามันจะไม่ดำมันจะมีสีขาวไอ้สีขาวตรงนี้มาจากไหน
เงาเงา
เงาตกกระทบเอ้ยแสงตกกระทบ
เขาเรียกแสงตกกระทบหรือที่เราเรียกว่า
ใช่
reflect อย่างเช่น รูปทรงของตัว ยางลบเนี่ย ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มันเข้มใช่ไหมแต่มันมีความสว่างจากกระดาษมันสะท้อนเข้าไป
โอ้
เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า
โอ้
reflect นะครับ
ไอ้ตรงขาวๆนั้นก็เหมือนว่าสะท้อนจากพื้นออกมา
ใช่สะท้อนจากพื้น
สะท้อนแล้วมันก็เข้าหา
ใช่สะท้อนเข้าหาตัวรูปทรง
ของ
ประมาณนี้ เพราะนั้นในส่วนของเรื่องของพวก
บัตรเจาะ
แสงเงาอะไรพวกนี้มันก็จะมีเรื่องของรายละเอียดอะไรเล็กๆน้อยๆพวกนี้แหละ ที่อยากให้นักเรียนศึกษามันไว้ ทีนี้ เงาตกทอดเงาตกทอดก็คือเงาของตัวรูปทรงเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยเงา เมื่อใกล้วัตถุมันจะเป็นไงมันจะเข้มใช่ไหมครับ
เข้มมาก
แล้วมันก็จะจางหายไปกับบรรยากาศ เรื่อยๆ
ๆ
แบบนี้ เพราะนั้นส่วนที่มันเข้มสุดเนี่ยมันจะอยู่ตรงบริเวณช่วง ส่วนฐานด้านล่างของรูปทรง แบบนี้ เดี๋ยวครูสอนไปทีละ step ดีกว่าเนาะเอาคุมรูปทรงกลมให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยว ทรงกระบอกครูก็จะสอนอีกทีนึงเดี๋ยวจะจับเวลาแล้วกันเนาะให้เวลาในการทำงานมันจะได้แบบ ไปแบบพร้อมๆกันเนาะ
ส่งกระบอก
ทรงจะบอก
แล้วก็อันเนี้ยของกีตาร์ก็ต้องร่างทรงอะไร
รวย
ทรงกรวย
Right.
รวย ทรงรวย อะไร
เดี๋ยวผมว่าทรงกลวยใหม่ดีกว่า
เอ้า
แบบนี้นะครับเด็กๆดูนะครับ ให้ได้แบบนี้
Wow.
นี่ step ที่1 2 3และ4แบบนี้ นะครับโครงสร้างร่างโครงสร้างถูกต้องตรวจโครงสร้างถูกต้องเมื่อ